น้ำจิ้มซีฟู้ด อะไร
น้องพูดวันนี้สรรพคุณมันคืออะไรบ้างมีอะไรบ้าง
น้ำจิ้มซีฟู้ดของจอมันเนี้ย
หัวไชเท้า
<laughs> หัวไชเท้าน้อง
ซอยละเอียด มี กระเทียมพริก
ไหนไหนลองชิมดิน้องกวางใช่ไหมลอง
มะนาว
เฮ้ยแม่กินจริงๆอ่ะ
ชิมมาสิ ลองชิมลองชิมก่อนนะ
เฮ้ยกวาง กวางว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับแม่
แล้วก็น้ำจิ้มเทมปุระ
แล้วอะไร
น้ำจิ้มเทมปุระใส่เข้าไปด้วยนะ
มันจะทำให้รสชาติกลมกล่อมและหวาน
จอมปรุงเหรอ
ประดุจ ประดุจน้ำผึ้งเดือนสิบหกเดือนเดือนหก
โอ๊ย
กินแล้วจะรู้สึกว่า กูกินอะไรเข้าไปเนี่ย
แม่กินให้หมดสิ
พอแล้ว
เหมือนแม่ประโยชน์
ไม่ไหว
มันเป็นอะไร
แม่
ตอนเด็กๆก็กินกล้วยบดว่า บัดซบแล้วนะ
พอแล้ว
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆนี่กล้วยบดบัดซบแล้วนะเจอนี่เข้าไปโอ้โห เฮ้ย